หนึ่งสองสาม
อ๋อ ไม่บอกกูด้วยนะไอ้เหี้ยกูกำลังจะวางบล็อกเลยใช่ไหม
<laughs> หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสามไง
มึงซ้ำคนเดียวไงกูไม่ซ้ำกับมึงเลย
โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ๋อ
หวาขึ้นบนแม่งเลย <laughs> หวาขึ้นบนแม่งเลย เอ้าเอาอีกแก
ตีมาเลยลูก
ย่อ
พ่อเป็นกำลังใจให้เฮ้อ
เอ้าเป็นไร
เจอสะเก็ดดาวตก อื้อหือ
อ่ะ เอ้าเฮ้ยโดนอะไรเออ โดนอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวระเบิด ไม่ได้ป๊อปแม่
เอ้ายังไม่ตายอะนะ
ไม่ เพราะว่ากูวาร์ปทันยังไงล่ะอ๋อ
อ่า ตายพอดีโอ้โห
อ๋อ
เป็นไรเนี่ย
โดนอะไรไม่รู้ระเบิด
โอ้โหนี่ นี่ไงลูกเห็บมัน
ไอ้เม็ดฟ้าๆของมันอ่ะโคตรแรงเลย
<laughs> ลูกเห็บมันนะ เท่านี้พี่ก็น่าจะมีของซัมมอนที่มันเป็นดูดเลือดอะมาช่วยละ
ของพี่เหรอวะ
ไม่มันก็แค่ช่วยดูดเลือดนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกเอามาแบบวันนี้
มันให้อะไรนะ